คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆไปจับสัตว์ที่จะพาเราไปฟาร์มน้ำมันแบบจุกๆนะ ก็ฝากติดตามไว้แล้วไปดูกัน สวัสดีครับเพื่อน คลิปนี้ผมก็จะทำตามคำถามนี้เลย พี่ครับ ต้นเกมผมควรจับสัตว์อะไรไปหาน้ำมันดีครับ ขอแนวทางหน่อย โอเค ก็สัตว์ตัวแรกนะ ที่เพื่อนควรจะมีก็คือนกอาเจนทวิตนะ เดี๋ยวผมขึ้นจุดเกิดไว้ให้ตามนี้
Yes.
น้องก็จะเกิดตามนี้เลยนะ ที่เป็นสีเขียวเนี่ยเพื่อน
オッケー。
ผมก็อยู่แดนหิมะแล้ว น้องก็เกิดเยอะอยู่นะ แถวนี้ เดี๋ยวผมต้องขึ้นภูเขาไป เดี๋ยวขอฟาร์มก่อน พอดีเราต้องทำกับดักนะ
Wow.
ก็จะเป็นกับดักง่ายๆเพื่อน เออ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้นะ ตามนี้เลย นี่ก็จะเป็นสามอย่างนะเพื่อนที่ผมจะใช้
オッケー。
เออ ง่ายๆ แล้วก็ไวดี เมื่อเราจับนกอาเจนเสร็จแล้วนะเพื่อน ผมก็จะไปจับเจ้าแองกิโลต่อ ผมก็ไม่รู้นะมันอยู่ตรงไหน แต่แถวเนี้ยมันน่าจะมีอยู่แหละ อืม เดี๋ยวค่อยว่ากัน เดี๋ยวจับนกอาเจนก่อน
オッケー。
ก็เจอน้องได้นะ บนภูเขาสูงๆนะ บางทีก็มีหลบมาด้านล่างบ้าง เออ แต่ลงมาด้านล่างนี่ส่วนมากจะตายห่าก่อนนะ เพราะว่าน้องค่อนข้างที่จะเกเร อืม ประมาณนี้น่าจะพอนะ โอเค กรอบประตูก็เอาไปสักสิบ แล้วก็พาเดชั่นสองชิ้น แผ่นเรียบสองชิ้น พอ แค่นี้พอ
Yes.
ขี้เกียจฟาร์มและเปลือง โอ้โห อยู่ทะเลนัดนะ ต้องรีบไปจัดการมัน มันนั่นไง ไม่ทันว่ะ มันใช้ buff มันใช้ buff นะ ลงเลย ผมมีลูกซองอ่ะ กลัวอะไรล่ะ เออ ปับ อือหือ ดีนะเวลน้อยนะเพื่อนนะ ก็คือดอกเดียวหลับ และเสือผมก็วิ่งไปไหนไม่รู้นะ เพราะโดน buff อืม โดน buff ของยูทาเรนัส โอเค ก็เก็บเขี้ยวไว้นะเพื่อนนะ เออ เก็บเขี้ยวไว้เพราะเราต้องไปคราฟอ่านนะ
Yes.
แรดนี่ก็ให้เขี้ยวได้เยอะมาก จะใช้เป็นเขี้ยวหรือเปลือกแมลงก็ได้นะ ผมก็จะใช้เป็นเขี้ยว เพราะว่าแดนหิมะเนี่ย หาเปลือกแมลงยากมาก
หืม
ใช้เป็นเขี้ยวก็ได้ เออ มันเป็นส่วนผสมนะในการคราฟอ่าน นี่
オッケー。
พวกหนังก็เก็บไว้ เนื้อมันจำเป็นก็ทิ้งไป เจอแล้ว
Yes.
ไม่รู้เวลอะไรนะ เดี๋ยวเราจัดการไอ้พวกสัตว์ร้ายแถวนี้ให้หมดก่อน เพราะว่าน้องเกเรนะ เออ เดี๋ยวโดนสัตว์ร้ายขบตายนะ โอเค นี่ไง พานุนี่ตัวดีเพื่อน กำจัดให้หมด เรียบร้อยหมดแล้ว เดี๋ยวมาส่องเลเวลกันหน่อยนะ ไม่รู้ว่าเวลอะไร
หืม
ถ้าเวลร้อยก็ดีไป เวลร้อยว่ะ ร้อยห้านะ ผมก็จะเอาตัวนี้เลย ก็หาพื้นที่ที่มันเรียบๆหน่อยนะ ในการทำกับดัก
オッケー。
กับดักเราก็ง่ายๆ ไม่ยากเลย วางแบบนี้ไป สองอัน โอเค ก็วางไปให้เต็มนะ วางไปให้เต็ม หรืออันเว้นอันก็ได้กันแล้วแต่เพื่อนนะ
Wow.
แต่วางไปให้เต็มเลยก็ได้ เพราะว่ากับดักนี้มันไม่ค่อยเปลือง เออ นี่ก็วางแผ่นเรียบไป ลักษณะก็เป็นแบบนี้
オッケー。
อืม ก็วางไป วางไปให้เต็ม เดี๋ยวผมต้องเอาเสือผมไปซ่อนก่อน
หืม
เดี๋ยวนกมันสนใจเสือผมนะ เออ เอาไปซ่อน หลบหลบ โอเค หลบแล้ว ก็วางให้เต็ม ที่จริงอย่างนี้ก็ได้นะ เออ แบบนี้ก็ได้ แต่ผมไม่เอาอ่ะ ไม่ไว้ใจ บางทีมันจะหนีนะ แบบมันเกิดอาการบั๊กแล้วมันก็ไปได้
หืม
เออ วางไว้เต็มดีกว่า
オッケー。
เดี๋ยวเสียฟอร์มนะ โอ้ย สุดก่อนนะ เอาใหม่เอาใหม่ คือแง่นคอคอจะหัก เรียบร้อย โดนแล้วเพื่อน ก็ล่อมาเลย ล่อมา ไปไป ปึ๊บ โอเค เรียบร้อยนะ ก็ปิดตูด เออ นี่นะ เฮ้ย
หืม
อ๋อ เหมือนจะหลุดนะ แต่ไม่หลุด ไม่หลุด เท้ามันโผล่มาด้านนอกเฉยๆนะ ไม่ต้องตกใจ
Oh my god.
นี่มันจะหลุดไปไหนล่ะเพื่อน กับดักเรา มาตรฐานขนาดนี้ เออ ก็ซอยต่อเพื่อน ซอยไปที่หัวนะ
オッケー。
ถ้าใกล้จะตายก็ยิงตัวแค่นั้นแหละ อัดเข้าไปเพื่อน อัดเข้าไป ไม่ต้องง้างสุดหรอก มันหนีไปไหนไม่ได้นะ โอเค ผมก็จะใช้เป็น kibble ชมพูนะเพื่อน
Wow.
สำหรับอาเจนที่เวลสูงนะ ผมแนะนำ เตรียม kibble มาเลย สิบ ชิ้น
Yes.
ระหว่างรอน้องตื่นนะเพื่อนผมก็จะไปคราฟเตาหลอมเหล็กนะ อานแองกิโลนี่ต้องใช้เหล็ก ผมก็ไม่มีติดตัวมาเลย ผมก็จะมาหลอมโชว์เลย
オッケー。
ก็เรียนแอนแกมก่อนเวลยี่สิบนะเตาหลอม โอ้โหใช้ไฟเบอร์เยอะซะด้วยนะไฟเบอร์ไม่มีว่ะ เดี๋ยวผมต้องไปฟาร์มด้านล่างนะเพื่อน ก็จะตัดเป็นช่วงๆแล้วกัน ผมไม่มีเคียวมาเดี๋ยวมันจะนาน
オッケー。
ขาดอะไรบ้างเนี่ย ไม้กับหินแล้วก็ไฟเบอร์
Oh yeah.
เดี๋ยวลงไปด้านล่างดีกว่า ขอฟาร์มแป๊บ โอเค ก็ฟาร์มมาอย่างหนักหน่วงนะ ไม่มีเคียวเพื่อน คือฟาร์มได้น้อยมาก ไฟเบอร์ ก็ได้เตามา ก็ยัดไม้ยัดเหล็กเข้าไปเพื่อน แล้วก็จุด
オッケー。
ระหว่างรอนะ ก็ต้องไปหาเขี้ยว อืม เพราะว่าอานกอาเจนเนี่ย ต้องใช้เขี้ยว ถ้าไม่มีเขี้ยวก็ใช้เป็นเปลือกแมลงก็ได้นะแต่แดนหิมะนี่หาเปลือกแมลงยาก ก็ใช้เป็นเขี้ยวแล้วกัน
オッケー。
ก็ต้องลงไปด้านล่างเหมือนเดิม ก็เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่งนะเพื่อนนะ มันใช้ได้เหมือนกัน หรือจะผสมกันก็ได้ เออ อย่างละครึ่งก็ได้ ตามใจเพื่อนเลย
Yes.
แต่แดนหิมะนี่ไม่มีเปลือกแมลงนะ โอเค นี่แรดให้เยอะ ไปเพื่อน เดี๋ยวขอฟาร์มสักแป๊บ ก็เรียบร้อยเพื่อน ผมก็ได้เคี่ยวมาครบแล้ว มาคราฟอานน้องนะ คราฟได้ในตัวนะสำหรับอานนกอาเจน
オッケー。
เมื่อใส่อานแล้วนะเพื่อน น้องก็จะเหมือนโต๊ะสมิตตี้เลย เออ เป็นโต๊ะสมิตตี้ที่บินได้อะ คือดีมาก เราไม่ต้องคราฟโต๊ะมาเลย
Wow.
สามารถคราฟอานคราฟอะไรได้ในตัวน้องเลย ผมก็จะคราฟอานของตัวแองกิโลนะ ในตัวน้อง แต่ตอนนี้ต้องไปหาก่อน เดี๋ยวทิ้งจุดเกิดไว้ให้ ก็มาเลยเพื่อนตามนี้ แดนหิมะเนี่ยมีเยอะ แต่ส่วนมากจะไม่เจอหรอก เพราะว่าน้องโดนแดกหมดนะ ไอ้พวกนักล่านี่เยอะมาก เออ ไม่รู้จะเจอหรือเปล่า ก็ต้องบินดู ตามพื้นตามอะไรเนี่ย น้องชอบเกิดนะ เกิดปุ๊บแล้วก็ตายปั๊บ เออ นี่ไงเจอแล้ว เวลน้อยว่ะ ก็แนะนำนะเพื่อนนะ ไอ้พวกสัตว์ฟาร์มพวกเนี้ย จับมาให้เวลเยอะๆ ร้อยบวกยิ่งดีนะ
オッケー。
มันจะฟาร์มให้เราได้เยอะมาก อืม ยิ่งเวลเยอะก็ยิ่งฟาร์มได้เยอะนะ
Yes.
เดี๋ยวขอหา ที่มันเวลเยอะๆกว่านี้นะ เพราะผมต้องใช้ อยู่ไหนวะ นี่ไง เวลอะไรวะ ขอร้อยบวก ขอร้อยบวก โอ้โห ร้อยบวกว่ะ ร้อยยี่นะ ตัวนี้ผมก็จะเอาเลย เคลียร์สัตว์ร้ายก่อน ก็ไม่ต้องใช้กับดักอะไรนะ
Yes.
เราแค่ยิงแล้วก็ถอยหลังแค่นี้แหละ
オッケー。
โอ้โห อะไรวะ นี่ไง ห้าวก็ตายซะ ก็ยิงแล้วก็ถอยหลังเพื่อน หาตรงที่มันมีเนินสักหน่อย อ้าว ทำไมมันตามได้วะ ขนาดขึ้นอยู่บนหินนะเนี่ย สงสัยหินมันแบบเรียบเกิน แล้วไม่ลงมา โอเคมาละ ยิงแล้วก็ถอยนะ ยิงแล้วก็ถอย ไม่ต้องใช้กับดักอะไรทั้งนั้นนะเพื่อน มันวิ่งช้า เออ นี่ อัดเข้าไปที่หัว โอ้โห มันยังควงโดนนะ
หืม
อันตรายนั้นเนี่ย โอ้ย อยู่บนที่สูงเข้าไว้ เอ้ย เอ้ย หนีเว้ยหนูหนีเว้ย หนีเว้ย อัดเข้าไปเพื่อน ตรงที่ไม่มีเกาะยิงเข้าไป เรียบร้อย ผมก็จะใช้เป็น kibble น้ำเงินนะเพื่อนนะ ในการจับ
オッケー。
เวลเยอะนะเพื่อน น่าจะกินเป็นสิบ
หืม
อ่าน้องต้องใช้ไฟเบอร์อีกแล้ว แล้วผมไม่ได้เอาเคียวมา ใช้ไฟเบอร์ไม่รู้ใช้เยอะหรือเปล่า ร้อยสี่สิบ ก็ไม่เยอะเท่าไหร่นะเพื่อนนะ พอได้พอได้ ครับได้ในตัวนกเราเลยเพื่อนเมื่อใส่อานนะ
Yes.
ใส่อานแล้วเราก็ craft พวกอาวุธ craft พวกอานได้หมดเลย แล้วทำไมผมไม่ craft เกี่ยววะ เออ ลืมคิดนะ ไม่เป็นไรเพื่อนใช้มือจกไปเรื่อยๆ ใช้ไม่เยอะใช้ไม่เยอะ ที่เห็นผมต่อยแบบนี้นะเพื่อนไม่ต้องสงสัยเลย
หืม
ผมปิดปุ่มโจมตีไปไง มันก็เลย รวมกัน ทั้งฟาร์มแล้วก็ทั้งโจมตีอะรวมกัน
หืม
ซึ่งมันไม่ดีเลย เห็นป่ะมันจะต่อยอย่างเงี้ย <laughs> ฟาร์มยากนะ ถ้าเก็บไฟเบอร์ด้วยมือเนี่ยโหยาก แต่ส่วนมากผมใช้อุปกรณ์ไง ก็เลยปิดปุ่มนั้นไป มันเกะกะไง
オッケー。
แต่เวลา tame สัตว์นะเพื่อน tame สัตว์ที่ แบบใช้ป้อนอ่ะ
Wow.
เพื่อนต้องเปิดปุ่มต่อยนะ พอเปิดปุ่มต่อยแล้วเนี่ย มันจะแยกกัน เออ เวลา tame เราก็กดเป็นหน้าจอที่ว่างๆนะ ต่อยก็ต่างหาก tame ก็ต่างหากนะ
オッケー。
แต่ถ้าแบบนี้นะเพื่อน กด tame ยากมาก เพราะว่าเราจะไปต่อยสัตว์เลย เออ เป็นความรู้เล็กๆ เผื่อเพื่อนๆ ใช้แบบนี้อยู่นะ tame ไม่ติดสักที เวลาจะ tame ก็ไปเปิดปุ่มต่อยซะ
オッケー。
อืม แล้วก็กดหน้าจอว่างๆนะ เป็นการป้อนแค่นั้นแหละ
Yes.
ก็ตื่นแล้ว โอ้โห เวลร้อยแปดสิบ ของจริง โอเค ก็มีคำถามเข้ามานะเพื่อนนะ ทำยังไงให้มันฟาร์มแบบ อัตโนมัติอ่ะ
Yes.
เออ แต่ส่วนมากเนี่ยเขาจะเปิดมาให้อยู่แล้วนะ แต่บางทีมันก็มีปิด เดี๋ยวผมก็ จะบอกในคลิปนี้เลย ว่าเปิดยังไง
オッケー。
พอเปิดแล้วนะเพื่อนมันก็จะฟาร์มเหล็กให้เราแบบนี้ ซึ่งสะดวกสบายมาก
Oh yeah.
เดี๋ยวผมก็จะสอนเลยแล้วกัน แต่ตอนนี้ขอบินก่อน บินกลับบ้านสักแป๊บหนึ่ง แต่บ้านอยู่ไกลซะด้วยนะ บินไปเรื่อยๆ นกอาเจนก็ ไม่ค่อยกิน stamina สักเท่าไหร่
Wow.
เหนื่อยช้าเหนื่อยช้า แล้วก็บินช้าด้วย อ้าว ผมเจอนกยักษ์ เวลเจ็ดสิบ โอ้ยเวลเจ็ดสิบเลยว่ะ เดี๋ยวผมตัดดีกว่านะเพื่อนนะ เดี๋ยวตัดไปบอกวิธีการเปิดให้น้องฟาร์มอัตโนมัตินะเพื่อน
オッケー。
โคตรสวย มา ก็สำหรับการเปิดนะเพื่อนนะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหล็กนะเพื่อน เห็นปะน้องไม่ฟาร์มนะ ถ้าเปิดเนี่ยน้องก็จะฟาร์ม
Yes.
ก็กดตามนี้เลยนะ รูปเท้า แล้วก็ตรงนี้ เดี๋ยวผม mark ไว้ให้ นี่ ถ้าแบบนี้นะเพื่อนนะ แปลว่ายังไม่ได้เปิด เพื่อนก็กดเปิดไปเลย เดี๋ยวน้องก็จะฟาร์ม ปาบ เห็นปะ ถ้าแบบนี้นะเพื่อนนะ แปลว่ามันเปิดอยู่แล้วนะ
オッケー。
เพื่อนไม่ต้องกดนะ ถ้ากดนะมันจะปิด ก็สังเกตเอา มันจะเขียนนะ ผมก็ขึ้นไว้ให้แล้ว เพื่อนก็ไปดูเอา ประมาณนี้
Wow.
โอเค มา เจอกันที่ฐานเรา ก็จะคราฟอาน้องนะเพื่อนนะ พวกทรัพยากรก็พร้อมแล้วในการคราฟ คราฟในตัวนกนี่เลย
オッケー。
เราใส่อานแล้ว เราสามารถคราฟได้ทุกอย่าง
Yes.
ที่เป็นพวกอาวุธเหล็กหรือชุดเกราะเหล็กอานคราฟได้หมดเพื่อน แค่ใส่อานนะ อ้าว แล้วผมเอาเหล็กไปใส่ทำไมวะ จะรั่วเลย โอเค นี่ก็คราฟได้เลย ใช้เหล็กไม่เยอะนะเพื่อน ใช้เหล็กน้อย
Yes.
ปาบ เรียบร้อยนะ โอเค ก็สวมอานไป เพราะว่า น้องจะไม่ฟาร์มน้ำมันให้เรานะ เราต้องฟาร์มเองน้ำมันอะ
オッケー。
ประมาณนี้เลย ไปเพื่อน ได้เวลาออกล่าน้ำมันนะ เดี๋ยวบอกจุดไว้ให้ นี่ก็จะเป็นจุดของน้ำมันนะ อยู่ตรงน้ำไม่ต้องไปสนใจมันเพื่อน สนใจแค่ ที่มันอยู่ตรงแดนหิมะก็พอ
オッケー。
คือมันอยู่ทั่วแดนหิมะนะ น้ำมันเนี่ย แต่ที่ที่ผมแนะนำนะ ก็คือ ชายทะเล
Yes.
ชายทะเลนี่จะฟาร์มง่ายสุดแล้ว เราจะมองเห็นนะ เห็นปะ ก้อนน้ำมันก็จะเป็นแบบนี้
オッケー。
คือหาแค่ชายทะเลก็พอ ไม่จำเป็นต้องเข้าไปด้านใน ด้านในเกาะนี่จะมีพวกสัตว์อันตรายเยอะแยะไปหมด ก็มาได้ตรงนี้ ที่ที่ผมแนะนำนะ ปลอดภัยแน่นอน คือเกาะด้านบนนะ
Okay.
มีเยอะมาก เออ เพื่อนฟาร์มไม่ไหวอะ่ะ คือมันเยอะจริงๆ และปลอดภัยด้วย สำหรับช่วงต้นเกมนี่แนะนำ คือจับสัตว์มาตามผมเนี่ย แล้วก็บินเข้าไปที่เกาะนั้น เดี๋ยวผมพาไปนะ
Wow.
ชายทะเลก็มีเยอะนะเพื่อนนะ เห็นปะเนี่ยริมหน้าผาอย่างเงี้ยก็มีเยอะ ก้อนก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันหมดเพื่อน ใต้น้ำยังไม่ต้องไปสนใจมัน เพราะว่ามันอันตรายมาก ใต้น้ำ
Yes.
อืม เอาแค่นี้ก็พอ ถ้าอยากให้ปลอดภัยนะเพื่อนไปเกาะด้านหน้านู้น
Okay.
นี่มีทุกจุดนะ เห็นปะ ยาวเลยอ่ะเพื่อน สุดแดนหิมะอ่ะ อืม น้ำมันอ่ะ
Oh my god.
แต่สังเกตเอาเพื่อนมันจะเป็นก้อนแบบนี้เห็นไหม ก้อนใหญ่ๆ คริสตัลก็มี เดี๋ยวเราตรงไปที่เกาะนะ เดี๋ยวไปรีวิวกันว่ามันเยอะจริงไหม ต้นเกมผมก็ชอบมานะเพื่อนนะ เพราะว่ามันไม่มีสัตว์ร้ายอยู่ในนั้น มันมีแต่นกแพนกวินนะ จะฟาร์มโพลิเมอร์ก็มาได้เพื่อนตรงนี้ แพนกวินนี่เยอะมาก ฟาร์มได้สบายใจนะ ไม่มีสัตว์ร้ายอยู่แถวนี้ แต่ถ้าลงน้ำไปนี่ เรียบร้อยนะ พวกฉลามแมงกะพรุนนี่เยอะแยะไปหมดนะเพื่อน อย่าไปลง เออ แค่นี้ก็พอ เยอะแยะนะ รอบเกาะ เออ เพื่อนฟาร์มไปเถอะ ก็ประมาณนี้นะเพื่อนนะ สำหรับจุดฟาร์มน้ำมัน เดี๋ยวไปดูวิธีการทำนะว่าทำน้ำมันแก๊สโซลีนทำยังไง วิธีการทำน้ำมันแก๊สโซลีนนะเพื่อนนะ ลักษณะเป็นแบบนี้นะเพื่อน เอาไว้ติดเครื่องจักรนะ
Okay.
ก็ใช้แค่สองอย่างแค่นั้นเองเพื่อน ใช้หนังสัตว์แล้วก็น้ำมันดิบ
Yes.
ที่ลืมไม่ได้เลยนะเพื่อนก็คือจุดเตานะ ก็ใส่ไม้แล้วก็จุดเตาให้เรียบร้อย
Okay.
เออ เมื่อเพื่อนใส่ทุกอย่างครบแล้วนะ จุดเตาแล้วก็รอสักแป๊บหนึ่ง มันไม่ใช่แบบใส่ปุ๊บได้ปั๊บนะ ให้เวลามันกั้นหน่อย ไม่นานนะ แป๊บเดียว ก็ได้มานะ ประมาณนี้ โอเคเพื่อนก็สำหรับคลิปนี้ ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้นะ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากผม ก็กดกระดิ่งไว้ด้วยเพื่อนได้แจ้งเตือนนะ ว่าคลิปผมมาแล้ว